สวัสดียามเย็นครับ อยู่กับผม
We're on.
josave TV กับเกม Counter Strike 2 เหมือนเดิม ตานิ่ง โอ้กระพริบตาอยู่
Grab your gear, let's go. Deploying flashbang.
โห เป็นปีศาจชัดๆปีศาจ เป็นปีศาจชัดๆ
Move it, son. Decoys out.
เอาปืนมาแค่25 นัด เราก็ไม่กล้าสเปรย์ไง ตัดสินใจซื้อลูกซองตะกี้ก็แล้วแล้วนะ ยังลังเล มา ลดเสียงลงแล้ว รู้สึกว่าไม่มีสมาธิในการเล่นแล้ว ผมขออนุญาตลดเสียง
Let's make this right as rain.
บอกเลยตะกี้ถ้าผมเลือดเหลือแบบยิงเขาได้จริงแต่เลือดเหลือน้อยอ่ะผมเจอระเบิดไง
Nice.
ลดเสียงพอลดเสียงลงรู้สึกว่าดี ดีใช้ได้
Let's go. Smoke.
รู้เยอะ ผมได้โยนเกมนะจริงผมได้โยนเกม ผมไม่เคยโยนเกมเลยคนอย่างผมอะ เดี๋ยวไม่มีใครว่าอะไรเลย ไม่พูดเฉย พูดเฉยๆแล้วแก้ตัว ก็พูดเฉยๆไง แค่พูดเฉยๆอะ พูดเฉยๆเข้าใจบอ สุดยอด
Come on, come on, chop, chop. Throwing flashbang. Flashbang.
โอ้โห แพ้ชนะผมไม่สนหรอกครับ ตอนนี้ผมสนแค่อย่างเดียวก็คือ ง่ายถ้าผมตุยผมจะเงียบ ผมก็เปิดไมค์ไว้แล้วไปรบกวนเพื่อน ถ้าผมยังไม่ตายผมก็จะพูดอะ แต่นี้ผมตุย
Go, go, go. Deploying flashbang. Throwing flashbang.
ผมว่าเขาคงไม่ได้มาทางนี้
Good stuff.
รู้ทั้งรู้ว่าเขาไม่ได้มาทางนี้นะแต่เราก็เฝ้ารอ
Let's go, fellas.
เย้
Flashbang. Flashbang. Throwing flashbang. Incendiary out.
สิ่งที่กวนใจก็คือ คนบ้า คนบ้าอย่างผมนี่แหละ
For Queen and Country, men.
ดูก่อนว่าเพื่อนไปไหนกันบ้าง ผมบอกเลยผมไม่เคยโยนเกม แต่มันมีสิ่งที่กวนใจผมไง บอกแล้ว พอเรามีสมาธิมากๆปุ๊บเราก็จะสัมผัสได้ว่าร่างกายเรา ตรงนู้นนี่นี่นี่พอเราตั้งใจเล่นหรือว่าตั้งใจอะไรจะเริ่มคันยุกยิกยุกยิก ผมไม่มีอะไรจะเสียแล้วไง ซื้อไปแค่นี้แหละเพราะว่าฝั่งนี้ยังไงซื้อก่อหัวไปยังไงก็ไม่ช่วยอะไร เข้าหัวเหมือนเดิม
Flashbang. Laying down smoke. Throwing flashbang.
แล้วก็หัวเราะแบบแนวตัวแบบกิกกี้ไง ใช่ไหมลูกพี่ ใช่แล้วล่ะ หัวเราะแบบตัวร้าย ลูกพี่หัวเราะแบบตัวร้ายให้ดูหน่อยสิ ให้ตายเถอะไม่ได้หัวเราะนานเลยเนี่ย <laughs> เออ บ้าไปแล้วจริง เอาจริงนะไงผมว่าผมก็บ้าแหละอย่างที่เพื่อนผมว่าแหละ ใครก็เคยแบบคุยคนเดียว เนาะ ก็ถูกนั่นแหละ หรือว่ายกเว้นคนสองบุคลิกอะไรอย่างนั้นน่ะแบบ สองบุคลิกแนวแบบดัดเสียงปุ๊บเป็นอีกบุคลิกหนึ่งอะไรอย่างนั้นน่ะ ใช่ไหม ใช่ ไอ้บ้าเลย อย่ามาหลอนอะไรแถวนี้ โอ้ยเจอมดแดงไฟกัด นั่งอยู่ยัง
Defusing. Oh no.
สงสัยเดี๋ยวผมต้องอันนั้นดีๆแหละ ตอนที่ผมพูดอย่างเงี้ย ผมผลท้ายผมก็วิ่งไป
Let's give it to them, boys.
ตุยเหมือนเดิม ผมไม่สนใจหรอก งั้นผมก็วิ่งไปตุยเหมือนเดิม
Deploying flashbang. Throwing flashbang.
โดดไม่ขึ้นอีก แม่เจ้าทำมาด้วยอะไร
Deploying flashbang.
We took the piss out of them.
กระโดดนี้ยังไม่ขึ้นเลย เล่นดีๆเขาก็เล่นกันได้แหล้ว ผมไม่ได้โยนเกมจริงนะไม่ได้โม้
Move it, move it.
แล้วจะยังให้เขาสงสัยเพื่อ ไม่รู้สิ นั่นไงเห็นไหมเขาก็สงสัยอยู่ดีนั่นแหละ
Flashbang. Flashbang.
แสบตา ฝ่ายศัตรูกำลังเดินเข้ามาแล้วให้ตาย
Throwing a grenade.
ช่างน่ากลัวยิ่งนัก
Deploying flashbang.
ว่าไปนั่น
We're in the clear, lads. Job well done there, son.
ผมเคยถอดจุกปลายปืนด้วยเหรอ เอาละครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย